สวัสดีครับ มาพบกับ Justice Run กันนะครับ วันนี้เราจะมากับวิดีโอรูปแบบใหม่ คือแบบ Head to Head เอารองเท้าวิ่งที่มักถูกถามมาเทียบกันเลย โดยวิดีโอแรกนี้จะเป็นการชนกันของรองเท้าจากแดนมังกร 3 คู่คือ 1. Kungfu Pro 3 รองเท้าแบรนด์จีนที่รับความไว้วางใจจากนักวิ่งในไทยมาหลายปีแล้ว 2. 361 Degree Flame 2 นะครับ คือเจ้านี่ รองเท้าจากแบรนด์ 361 นะครับ ซึ่งทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักในประเทศเราและเป็นรองเท้าที่มาแรงมากในช่วงนี้นะ และสุดท้าย 361 Degree Furious รองเท้าอีกคู่จาก 361 Degree นะครับ ซึ่งมีกระแสมาเรื่อยๆ และบางคนถึงกับกล่าวว่ามันคือ Alpha Fly จากประเทศจีน แต่ก่อนจะไปชมเนื้อหากัน ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดซับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ผมต้องขอเกริ่นก่อนว่าสาเหตุที่ผมนำรองเท้าทั้ง 3 คู่มาเปรียบเทียบกันเนื่องจากทั้ง 3 คู่เนี่ยเป็น super shoe ที่มีราคาประหยัดนะ อยู่ในช่วงราคา 2,500 ถึง 3,500 บาท อีกทั้งทั้ง 3 คู่เนี่ยเป็นรองเท้าจากจีนเหมือนกัน และที่สำคัญมันไม่มีให้ลองใส่ก่อน แล้วก็ผมตอนที่ผมจะซื้อเองเนี่ยทั้ง 3 คู่ผมก็ลังเลเหมือนกันว่าจะซื้อคู่ไหนดี ถึงแม้สุดท้ายจะจัดมาทั้ง 3 คู่ และผมก็เห็นเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็ลังเลเหมือนกัน แต่ผมต้องขอออกตัวก่อนว่าการรีวิวเปรียบเทียบเนี่ยเป็นความเห็นส่วนตัวของผม ซึ่งอาจจะมีถูกต้องไม่ถูกต้องบ้างนะ ขึ้นอยู่กับความชอบสรีระและสไตล์การวิ่งของแต่ละคนนะครับ หัวข้อแรกที่เราจะมาเปรียบเทียบกันคือน้ำหนักนะครับผม ผลการชั่งนะครับผม เริ่มจากคู่นี้ 361 Degree Furious นะครับ หนัก 260 กรัม Flame 2 อยู่ที่ 227 กรัม ส่วน Kungfu Pro 3เนี่ยครับ หนักอยู่ที่ 238 กรัมนะครับผม ในหัวข้อแรกนี้นะครับผม ผู้ชนะคือ Flame 2 เบาสุด ตามมาด้วย Kungfu Pro 3 และที่หนักสุดก็คือ Furious นะครับผม หัวข้อนี้ Flame 2 ชนะ หัวข้อที่ 2 คือความยึดเกาะถนน ผมขอข้ามมาเรื่องการยึดเกาะถนนก่อนนะ คือผมได้ลองทั้ง 3 คู่เนี่ยในวันที่ฝนตกแล้ว ในความรู้สึกของผมนะ ผมว่าเจ้า Kungfu Pro 3 เนี่ย ยึดเกาะถนนดีที่สุดเฉือนชนะ Flame 2 ไปนิดเดียว คือจริงๆมันยึดเกาะไม่ต่างกันนะ 2 คู่เนี่ยยึดเกาะดีเหมือนกัน แต่ผมว่าดอก ดอกของ Kungfu Pro 3เนี่ยมันตะกุยพื้นได้ดีกว่านะ ส่วนเนี่ย Furious เนี่ยตามมาท้ายสุดเลย ซึ่ง ผมว่าสาเหตุเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่ารองเท้าเนี่ยมันถ้าเกิดดูฐานนะมันก็ค่อนข้างจะแคบกว่า อีก2คู่นะ มันก็ทำให้พื้นที่ในการยึดเกาะเนี่ย น้อยกว่าสู้อีก2คู่ไม่ได้ หัวข้อที่3คือความนุ่ม อันนี้ผมขอพูดถึงความนุ่มโดยรวมของโฟมก่อนนะ ส่วนประสิทธิภาพในการวิ่งเดี๋ยวเราค่อยไปคุยในหัวข้อถัดไปนะสำหรับผมถ้าเกิดนับความนุ่มอย่างเดียวเนี่ย Flame 2เจ้าเนี่ย นุ่มสุด โฟมของ Flame 2เมื่อสัมผัสพื้นได้ความสัมผัสที่รู้สึกได้เลยว่าโฟมเนี่ยยุบตัวชัดเจน มันจะมียุบง่ายมากเมื่อยุบแล้วจึงเด้งส่ง ประกอบกับมีไอการเจาะพื้นตรงนี้แหละครับผม ทำให้เกิดพื้นที่ที่ทำให้โฟมยุบตัวได้ง่ายนะครับผม ทำให้เวลาวิ่งด้วยรองเท้า 361 Flame 2เนี่ยจะให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลมากๆเลยนะลองลงมา ในความนุ่มก็คือเจ้า Kungfu Pro 3สำหรับรองเท้าคู่นี้ให้ความนุ่มแบบนุ่มแน่น firm โฟมไม่ได้ยุบตัวไป มากแล้วค่อยเด้งคืนแบบ Flame 2นะแต่ใช้ความรู้สึกที่ยุบเล็กน้อยแล้วคืนตัวที่เร็วกว่าให้ความรู้สึกนุ่มที่น้อยกว่า แต่กลับกันก็ให้ความรู้สึกที่คล่องแคล่วเพราะโฟมมันยุบและคืนตัวเร็วกว่านะ และส่วนที่นุ่มน้อยสุดในทั้ง3คู่นี้ก็คือเจ้านี่ Furious คือผมต้องขออธิบายก่อนว่าไม่ใช่ว่ารองเท้าคู่นี้มันไม่นุ่มนะ มันก็นุ่มแต่ด้วย character ของเจ้า Furious เนี่ยเป็นรองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อทำความเร็วเนอะ โฟมของเขาเนี่ยก็จะมีแบบเน้นการตอบสนองที่เร็ว รองเท้าจึงค่อนข้างจะรู้สึกว่าแน่น firm กว่าอีกทั้งสองคู่ ยุบน้อยกว่า แล้วค่อยเด้งส่ง ในหัวข้อนี้ก็ประมาณนี้ มาถึงหัวข้อที่4ซึ่งเป็นหัวข้อสำคัญคือประสิทธิภาพของรองเท้า ในหัวข้อนี้ผมจะขอพูดละเอียดหน่อยเพราะรองเท้าทั้ง3คู่เนี่ยมีย่านความเร็วที่ได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่นะและบางย่านความเร็วที่ ให้ประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกัน โดยเริ่มแรกจะขอพูดในเรื่องของการวิ่ง easy สบายๆนะ ผมชอบความรู้สึกการวิ่ง easy ของเจ้า Flame 2มากที่สุด อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับมันคือมันนุ่มละมุน แผ่นคาร์บอนให้ความรู้สึก ดีดช่วย ให้วิ่งง่ายแถมน้ำหนักมันเบาอีกด้วยความที่ผ้ามันเป็นอย่างเงี้ยนะน้ำหนักเบา ทำให้วิ่งเพลินวิ่งสนุก รองลงมาในการวิ่ง Easy ของที่ชอบก็คือเจ้า Kungfu Pro 3 นะ คือเจ้า Kungfu Pro 3 เนี่ยมันนุ่มน้อยกว่าเจ้า Flame 2 ลงเล็กน้อย แต่ให้ความรู้สึกคล่องแคล่วพลิ้วและไหล ด้วย character ที่เขาแบบโฟมยุบน้อยนะ แต่ว่าหน้าเท้าที่โค้งอย่างนี้ มันก็มีความไหล ความพลิ้วเพิ่มเติมมา ก็มีความไหลมากกว่าเจ้า Flame 2 โดยที่น้ำหนักหนักกว่า Flame 2 แค่นิดเดียว ส่วนเจ้า Furious นะครับ ถ้าถามว่าเอาไปวิ่ง Easy ได้ไหม ก็ต้องตอบว่าได้แน่นอน เพราะโฟมมีความนุ่มอยู่ในระดับหนึ่งนะ แต่รองเท้าคู่นี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับการวิ่งในแนว Easy เท่าไหร่นะครับ เพราะโฟมของมันเนี่ยจะแน่น firm กว่าอีก 2 คู่ และมีน้ำหนักที่มากกว่าในการวิ่ง Easy คู่นี้ก็เลยสู้อีก 2 คู่ไม่ได้นะสำหรับความเร็วระดับ moderate หรือกลางๆ ซึ่งผมวิ่งอยู่ประมาณ pace 4.45 ถึง 5.10 นะ ผมมองว่ารองเท้าทั้ง 3 คู่เนี่ยทำได้ดีหมด แต่ถ้าเกิดให้ผมเลือกนะ ส่วนตัวผมให้เจ้า Kungfu Pro 3 เนี่ยเฉือนชนะ เพราะปกติเนี่ยผมจะวิ่งความเร็วในย่านนี้ในวันที่ long run ซึ่งผมใช้เวลาอยู่กับรองเท้านานกว่าปกติ ซึ่งเจ้า Kungfu Pro 3 เนี่ยมีทั้งความนุ่ม แต่ก็ยังแน่นและ firm และให้ความไหล ดีดเด้งและคล่องแคล่วทำให้ผมรู้สึกว่ามันมีชีวิตชีวา เวลาวิ่งมากกว่า และทำให้ผมรู้สึกว่าผมรักษาความเร็วที่ผมวิ่งให้อยู่ในระดับที่ผมต้องการได้ง่ายกว่า ส่วนเจ้า Flame 2 เนี่ย ถ้าเกิดนำไปวิ่งในระยะปกติเนี่ย มันก็รู้สึกดีนะ เพราะมันสบาย มันใส่สบายแล้วมันก็นุ่ม แต่พอไปวิ่ง long run แล้ว รู้สึกว่ามันจะยวบไปหน่อย แล้วก็รองเท้ามันก็ไม่ค่อยไหล การวิ่งเลยจะออกไปดูแนวชิลๆ สบายๆไปหน่อย ไม่สนุกเท่า Kungfu Pro 3 นะ ส่วนเจ้า Furious เนี่ยนะ พอเราเริ่มใส่ความเร็วลงไปเนี่ย รองเท้ามันก็เริ่มจะแสดงประสิทธิภาพ คือมันก็จะเริ่มดีดเด้งชัดเจนนะ แล้วก็พอมันเริ่มดีดเด้งแรงส่งมันก็ดีนะ วิ่งสนุกดี รองเท้าไม่ค่อยยวบนะ มันออกแนวนุ่มเด้งไม่ยวบนะครับผม ก็วิ่งดีเลยผมจัดให้อยู่ระดับเดียวกับ Flame 2 เลยนะ มาต่อที่ความเร็ว tempo นะ ผมจะวิ่ง tempo อยู่เฉลี่ยประมาณ pace 4.15 บวกลบนิดหน่อยนะครับผม ทางเร็วเนี่ย เจ้าคู่เนี้ยมาแล้ว Furious ผมว่าเจ้า Furious เนี่ยเมื่อเราเริ่มใส่ความเร็วให้มันเนี่ยรองเท้ามันจะรู้สึกดีดเด้งและให้แรงส่งได้อย่างชัดเจนนะ รองเท้าเนี่ยให้แรงพุ่ง พุ่งไปข้างหน้าทำให้ก้าวไปได้ไกลนะครับผมมันเหมือนกับว่ามันลอยเหมือนพวก Alpha Fly อะไรอย่างเงี้ยนะ แถมมันยังมีความไหลแล้วเมื่อเรากดถึงระดับหนึ่งนะด้วยความเร็วระดับหนึ่งเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกนุ่มด้วยไม่สะท้านด้วยสำหรับผมนะเจ้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่เมื่อซ้อมเสร็จแล้ว มีอาการปวดเมื่อยน้อยสุดนะ ต่อมา ที่ผมให้ก็คือ เจ้า Kungfu Pro 3นะ เจ้า Kungfu Pro 3เนี่ยผมว่าให้ความดีดเด้ง น้อยกว่า Furious นะแต่รองเท้าเนี่ยจะให้ความไหล และรอบขาที่ดีมากคือถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ Furious คือ Furious เนี่ย มันจะค่อยๆเร่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามแรงส่งและจังหวะนะแต่ Kungfu Pro 3เนี่ยถ้าเกิดเราเปิดแล้วเราสับเลยอ่ะมันก็เร็วเลยมันจะพุ่งทันทีตามที่เราสับ แต่เมื่อถึงความเร็วเป้าหมายแล้วเราต้องการจะคงความเร็วไว้เนี่ยผมมองว่า เจ้า Furious เนี่ย ดีกว่า อาจจะด้วย Furious เนี่ยมันให้แรงส่งและแรงดีดที่มากกว่า ประกอบกับผมชินกับการวิ่ง Alpha Fly อะนะผมก็เลยไปทางนั้น แต่ถ้าเกิดเป็นนักวิ่งที่รอบขาดีๆอาจจะชอบเจ้าคู่นี้มากกว่าที่สับและความเร็วก็มาเลย และไหลมากกว่า ส่วนเจ้า Flame 2เนี่ยครับทำส่วนนี้ ได้ไม่ค่อยดีเท่ากับอีก2คู่นะ ด้วยโฟมที่นุ่มมากและมีพื้นที่ให้ยุบเยอะคือส่วนนี้นะ เจ้าส่วนนี้ มันทำให้เมื่อกดแรงๆแล้วอ่ะ โฟมมันยุบมันยวบ มันรู้สึกยืดยาดนะแล้วรองเท้ามันก็ไม่ค่อยไหล ทำให้ความดีดและแรงส่งก็ไม่เท่า Furious แต่ความไหล ก็ไม่เท่า Kungfu Pro 3อีกทั้งหลังซ้อม tempo เสร็จเนี่ยผมรู้สึกว่าผมใช้คู่นี้แล้วรู้สึกว่าปวดเมื่อย กว่าอีก2คู่แต่เจ้า Flame 2เนี่ยมันก็ยังมีข้อดีบางส่วนอยู่นะคือน้ำหนักมันเบาทำให้ไม่ต้องออกแรงยกมากถ้าเป็นนักวิ่งที่น้ำหนักตัวไม่มากและวิ่งรองเท้าเบา หรือ สัมผัสพื้นระยะเวลาสั้นเนี่ย ground contact น้อยเนี่ย อาจจะใช้คู่นี้แล้วเหมาะนะ มันอาจจะทำให้โฟมมันยุบน้อยกว่าเวลาผมวิ่ง ก็ได้ สุดท้ายคือความเร็ว interval หรือลงคอร์นะสำหรับผมให้เท่ากัน2คู่คือ2คู่นี้ Kungfu Pro 3และ Furious นะครับผม อันนี้ผมว่า มันขึ้นอยู่กับสไตล์การวิ่งอย่างที่บอกก่อนหน้าคือ Kungfu Pro 3เนี่ย มันเป็นรองเท้าที่ให้รอบขาที่ดีสับมัน และไหลกว่า แต่ Furious เนี่ย ให้ความพุ่งและแรงดีด ที่มากกว่านะครับผม มันก็ต้องเรียกว่าชอบวิ่งสไตล์ไหนอะเนอะ ส่วนสุดท้าย Flame 2 เจ้าคู่นี้ก็ยังติดเรื่องความ นุ่มยวบ เมื่อวิ่งใน pace ที่เร็วอยู่นะ ผมรู้สึกว่าเจ้าคู่นี้ผมต้องใช้ความพยายามมากกว่าคู่อื่นในการวิ่งให้ได้เวลาคอร์ด ตามที่ตั้งเป้าอยู่พอสมควรเลยนะ เอาละมาสรุปกัน คือผมต้องขอบอกก่อนเลยนะว่ารองเท้าทั้ง3คู่เนี่ยเป็นรองเท้าที่ดี แต่จะให้บอกว่ารองเท้าทั้ง3คู่เนี่ยอันไหนดีกว่าอันไหนอย่างสิ้นเชิงเนี่ยมันคงบอกไม่ได้ เพราะมันดีคนละแบบ ผมจึงขออนุญาตสรุปตามความเหมาะสมตามความเร็วคือเจ้า Flame 2 ผมว่าเหมาะกับการวิ่งความเร็ว easy กับปานกลาง คือ moderate เพราะมันนุ่มสบาย Kungfu Pro 3 เป็นรองเท้าที่วิ่งได้ทุกรูปแบบครอบคลุมที่สุด นุ่มเด้งไหล Furious เป็นรองเท้าที่เหมาะสำหรับวิ่งเร็วให้แรงดีดและแรงส่งที่ดีมาก แต่ต้องใช้ความเร็วหน่อยนะ รองเท้าจึงจะแสดงประสิทธิภาพออกมาได้ สุดท้ายนี่ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะ เพื่อนๆลองแล้วรู้สึกอย่างไรได้แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากให้ผมรีวิวรองเท้าคู่ไหนก็คอมเมนต์มานะครับ หรืออยากติชมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณครับ